นี่แหละก็คือทิวทัศน์ธรรมศาสตร์อยู่ที่บ้านตะนางพี่น้องเนาะ หลายๆคนมาก็อยากมาเที่ยวมานายนี่คือมักมี่
ก็บ่มี
นะ
หมดแล้ว
เออเมื่อแล้วบ่เป็นหยังหมูอันนี้แพงเด้เดี๋ยวนี้ได้ ตัวหนึ่งระดับหกแสนได้ ตัวละพันบาทนะ
น้อยน้องไหว
อันนี้มาแต่ไห้ได้นี่เนาะเงินหลังบ่ใหญ่ปานใดเพิ่นว่าเพิ่นอยู่เงินหลังน้อยเป็นไม้เนาะ อยู่คนเดียว เออ บ่มีอาบังช่วงนี้มีแต่ไปอันซักหญ้าอัน ทางหญ้าให้ เบิ่งบรรยากาศบ้านเพิ่นเนาะ บ้านนี้เป็นบ้านที่ว่ามีมนต์เสน่ห์ได้เพราะว่าเฮือนซ่านเพิ่นนี่จะอยู่ติด กับอ่าตีนภูแล้วก็ เฮ็ดเฮือนอยู่เทิงภูพุ่นพี่น้องเนาะไผมาก็ต้องได้ถ่ายบ้านนี้ โอ้ <laughs> ลูกคือบ่นุ่งโส่งเลยลูก โอ้ <laughs> อันนี้เป็นนุ่งโส่งเลยไหมลูกเอ้ย <laughs> เอาย่างเลาะๆกันได้เด้อ เออ ครับพี่น้อง อยู่ว่างนี่นี่จะเป็นว่างตำเข่าเพิ่นตอนเช้าเนาะ ถือว่าวิถีชีวิตเพิ่นทางนี้ก็ยังแบบดั้งเดิมเลยพี่น้องเนาะทางนี้จะเป็นโคกไม้เนาะ เอามาเอาโคกไม้พี่น้องเอ้ยตำเข่าเห็นบ่สวดทรงอัน อ่าโคกบ่ได้คือกับอันทางตะโอยพี่น้องเนาะโคกทางนี้จะเป็นโคกใหญ่ๆและเป็นอ่าวางหูตามเขานี่เป็นหูที่ว่าปากใหญ่ๆและแหลมๆลงเนาะแต่ว่าอยู่ตะโอยนี่จะเป็นลึกๆโคกน้อยๆแต่ว่าเป็นลึกๆพี่น้องเอ้ยเนาะสากนี่ก็คือกันสากนี่ก็แตกต่างกันเด้ อยู่นี่นี่จะมีสวดทรงแบบลวดลายแบบคักพี่น้องเนาะจะบ่คือกับอยู่ตะโอยเห็นบ่เนาะจะบ่คือกัน เวลาเพิ่นตำเข่านี่เพิ่นจะเอาทางใหญ่นี่ลงก่อนพี่น้องทางใหญ่ลงก่อนแล้วเพิ่นจึงเอาทางน้อยลงเนาะเวลาเขามันแตกเรียบร้อยแล้วเนาะ อยู่ทางตะโอยก็คือกัน ต่างแต่ว่าสวดทรงหรือว่ารูปลักษณะสากกับขกจะแตกต่างกันซื่อๆพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าการตำเข่านี่คือกันเลยแหละ ข้างหน้านี่จะเป็นลำธารเด้จะเป็นห้วยเนาะ เป็นแม่น้ำสายหลักที่ว่าชาวบ้านเขาเจ้าใช้อยู่ในบ้านนี้พี่น้องเนาะแม่น้ำนี่จะไหลออกไปผู้ ออกไปเส้นทางเลขที่เก้าเนาะแม่น้ำนี่เนาะ ออกไปที่เวียดนามเลยแม่น้ำนี่ ไหลออกไปทางพุทธแหละชายแดนลาวเวียดนาม หลายๆบ้านเขาก็ใส่แม่น้ำนี่แม่น้ำเดียวกันพี่น้องเนาะ ว่าจะเป็นอาฮอว่าจะเป็นตะนางหนึ่งตะนางสองตะนางสามพี่น้องเนาะจะใส่ แม่น้ำเส้นเดียวกันนี่แหละเนาะเป็นแม่น้ำสายหลัก ไหลตลอดปี แต่ว่าช่วงฝนก็จะน้ำมาแห้งก็เลิกแน่พี่น้องเนาะ แต่ว่าช่วงนี้น้ำมันยังมาบ่หลายประมาณเดือนเก้าท่วมได้แถวนี้พูนมันไหลไปพุ่นแหละ อ่านี่ เอา นี่แหละก็คือบรรยากาศยามเที่ยงๆเนาะ ที่ว่าบ่าวโนดมาชาวบ้านเพิ่นแล้วให้แล้วแหละ ก็อยู่เฮือนอยู่ซานและคำแม่นว่า เพิ่นบ่แล้วให้นี่ก็บ่มีไผอยู่เลยเฮือนซาน สบายดีอ้ายสบายดีบันชวนบันชวน อ่าเฮ็ดหยังอยู่นี่
Con ơi chào này.
จามะนาย กินบักมี่ มะนายบ่บักมี่นะ
Này.
เออนาย
มานาย
มะนาย เออมะนายนี่คือบักมี่
มึงมี
นะ
หมดแล้ว
เออหมดแล้วบ่เป็นหยัง ไปให้มาแล้วไปเสียเสียเข้าให้แล้ว เสียแล้วบ่เสียหญ้าให้ ยัง โอ้ เสียหญ้ามันต้นเดี๋ยวนี้เออ <laughs> กินบักมี่ มะนายคือบักมี่อืมภาษาบ้านเพิ่นนี่มะนายภาษาบ้านเฮานี่คือบักมี่เองพี่น้องเนาะ บักมี่กันท่านได้สุกคักเนาะ <laughs> เออ ยังยังบ่ได้ไปเสียหญ้าให้เนาะเสียแต่หญ้ามันต้นก่อน เออโอ้เวียกหลักๆเวียกหลักๆเพิ่นได้พี่น้องอยู่ในชนบทนี่เนาะคือเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่แหละ ช่วงนี้ก็มีปลูกข้าวแน่ปลูกมันต้นแน่เนาะ ปนเปกันไป <laughs> อ่ะคอยย่างเลาะบ้านหน่อยเด้อเออเด้อวู้หมาเพิ่นนี่ เฮาดีขนาดได้นี่เอาออกไปไร่ไปสวนนู่นนี่โอ้ไล่ดีขนาดมันบ่ เอาไปล่าหมวดสัตว์ป่า เป็นแลนเป็นหยังนี่โอ้หมาแนวนี่แหละเอาไปไล่นะ อืมเห็นบ่เฮาดีขนาดได้นี่ ต่างกับกับหมาในเมืองเฮาได้เนาะ โอ้ตัวนี้หลังอาน เห็นบ่ <laughs> เฮาดีเนาะ น้อยๆนี่เฮาบ้อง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 ต่างกับมาในเมืองเฮาพี่น้องเลยเอ้ายางเลาะๆก่อน โอ้หมูหมูนี่หมูกระต้อบ่ นี่นี่ ขายอยู่ในตลาดเซโปนหมูนี่เนาะ โอ้ เอาพี่น้อง หมูอันนี้แพงเลยเดี๋ยวนี้ได้ ตัวหนึ่งระดับหกแสนได้ ตัวละพันบาทนะเดี๋ยวนี้นะหมูกระต้อนี่ อยู่หน้าตลาดเซโปนนี่เพิ่นจะขายตัวหนึ่งเป็นพันพี่น้อง ขายตามอัตราการแลกเปลี่ยนในคู่มือนี่แต่ก่อนนี่มีแต่ตัวแสนปลายพี่น้องสองแสนเนาะมาคู่มือนี่หกแสนห้าหกแสนเจ็ด เทียบใส่เงินไทยกับประมาณ หนึ่งพัน บาทพี่น้องเอ้ยเนาะ เงินซานเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเนาะยังเป็นสวดทรงแบบดั้งเดิมได้ เงินซานของชนเผ่าบรูเฮาพี่น้องชนเผ่าบรูเฮานี่เนาะ นี่ บางหลังคาเฮือนเนี่ยเขาจะเกียมไม้ไว้พี่น้องเนาะให้ลูกหลานตัวนี้เขาจะบ่ได้ขายได้เห็นบ่ไม้อยู่นี่ เขาจะบ่ได้ขายเขาจะเกียมไว้ เพราะว่าพอเวลาลูกเฮ็ด สร้างครอบครัวปุ๊บไปที่หิมห้อยแหละ <coughs> เขาจะเอาไม้ตัวนี้แหละไปเฮ็ดเฮือนให้ลูกให้หลานเนาะต่อหน้าไป อ่าตัว นี่ เฮือนเพิ่นนี่ ตัวนี้จะเป็นเฮือนครัวพี่น้องวางแตงอยู่แตงกินเนาะ วางนี่นี่ ตัวนี้ก็คือไม้ยางบง เพิ่นจะเอามาเฮ็ดนะเฮ็ดเป็นคานเป็นขื่อนี่เป็นไม้ยางบง ใกล้ๆนี่ก็จะเป็นวางตำเข่าเนาะเฮือนหลังนี้นี้ เอาโคกหินแหละพี่น้องตำเนาะโคกหินหรือว่าโคกปูนนั่นเองเป็นสวดทรงแบบซี่ จะซื้อเอาอันนี้น่าจะหล่อเองเนาะ เอาฟุยเห็ดมันหนักพี่น้อง เวลาเขาตำแล้วเขาจะง่วมไว้เด้เห็นบอกคือตัวนี้นี่เขาบ่ให้ไก่ขี่ใส่บ่หรือว่า ให้หมูดุดพี่น้องเขาจะง่วมไว้เนาะแต่ว่าตัวนี้มันหนักมันหนักแล้วเขาง่วมบ่ได้บัดนี้ เขาเลยซื้อแบบซี่มา แบบซี่ก็หนักเติบพี่น้อง เกือบร้อยกิโลแล้วแหละแบบซี่เนาะ เอา ย่างเลาะๆพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ยามเที่ยง <laughs> อยู่บ้าน ตะนางพี่น้องเลยเนาะทบิดมาโนดก็คิดว่าจะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปละโก้เลย ก็เลยว่าโอ้มาแวะเบิ่งบรรยากาศเพิ่นก่อนพี่น้องเลยเนาะช่วงนี้เขาก็แล้วไห้เลยแหละ แล้วไห้แล้วสวนแล้วมีแต่ อ่าไปเสียหญ้าซื่อๆพี่น้องเลยเนาะเรื่องปลูกเรื่องฝังนี่แล้วหมดแล้ว มายามใดก็ติดใจคือเก่าพี่น้องเนาะ หมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านที่ว่ามีทิวทัศน์งามบ้านเพิ่น อ๋อโตสบายดี <laughs> มันชวนมันชวน โอ้งามเนาะทิวทัศน์เนาะ ไผมาไผก็ติดใจพี่น้องบ่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาวมาเห็น <laughs> สบายดี <laughs> เจ้า ป้าฟืนนี่เต็มเลยเนาะ เกียมไว้ ไปให้ไปชวนเวลากลับมาก็จะแบกมาพร้อม เป็นไม้เป็นท่อนยาวๆมาตัด แล้วก็เอายัดไว้ในกล่องตารางเฮือนนั่นนี่แหละพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ สบายดีไอ้
สบายดี
โอ้บ่ได้ไปให้บ่
ก็พักผ่อน
พักผ่อนแล้ว
หมดแล้วเสียกับพักผ่อน
เออเสียหายแล้วแล้ว
แล้วแล้ว
เนาะ เสียหายแล้วพักผ่อน
อืมพักผ่อน
เออ
หากินกับบ่มีปูปลาสมัยนี้
<laughs> บ่หลายเนาะคนหลายเนาะ
มันบ่หลาย
คนหลายแล้ว
อืมบ่คนหลายกับปลามันก็น้อยละ
เออ
มันต่างสมัยแต่กี้โอ้ยังหลาย
แม่นแม่น แต่กี้เฮือนซ่าน
สัตว์ป่าก็
คนแถวนี้บ่หลายสัตว์ป่าก็หลายพี่น้อง
อืม
นี่คนมาอยู่หลายเลยเนาะ
อยู่หลายแล้ว
อืม อยู่หลายกับสัตว์ป่าหมด
สัตว์ป่าก็หมดคน
ป่าก็บ่มี
คน ป่าก็บ่มี คนก็ทันสมัย
คนทันสมัยแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
<laughs> แต่เจ้า
เออ หาก็หาแบบหมดอลิอลอเนาะบ่คือตะกี้เนาะ
<laughs> บ่คือแตะกี้แหละ
ตะกี้ยังเอาไส้ใส่เอาแม่นบ่
เดี๋ยวนี้มีแต่หาเฮ็ดสวนเฮ็ดนาก็มีแต่กินอาหารห้างมีแต่ใช้เงินหมด
เออทางพี่เนาะ
อืม
อืมอืมอืมทางพี่แม่นเพิ่นใช้เงินหมดแล้วพี่น้องเนาะบ่คือกับ
คันบ่มีเงินค้ำนี่ข้าวกินก็บ่มีแล้ว
อ่าอยู่ในเขตยากเลย ทุกอย่างต้องใช้เงินแหละเนาะแต่ว่าก็ยังใครก็อยู่ในเมือง
อืม เออใครอยู่นี่
ในเมืองนี่หาบ่ได้เลย
<laughs>
ใช้เงินอย่างเดียวอยู่ในเมืองอืม
นี่ใครแต่บ่ซื้อน้ำ
เนาะ เออ น้ำกินมีแล้ว
น้ำกินก็มีแล้วกินน้ำห้วยนั่นแหละ
ต้มอยู่บ่
บ่ได้ต้มแล้ว
กินเลยแม่นบ่เขาเคยเลยเนาะ
กินเลย
เออเออเออ
ไปตับดกตับป่าอย่าหาต้มยัง
กินเลยตักใส่ตุกไปแล้วกิน
กิน
คือสมัยตะกี้แม่นข่อยก็กินเลยตะกี้
เด้อเด้อกินเด้อ
แต่สมัยเดี๋ยวนี้ทางในเมืองเขาต้มบ่ต้มกับมันมีน้ำอนามัยเนาะอืมอืมอืมแต่ว่าทางเพิ่นนี่กินเลยพี่น้อง เนาะอ้าวขอย่างรอบ้านนี่เด้อไอ้เด้อ
เจ้าเจ้า
โดยโดยโดยป้าตุ อันนี้ โอ้เฮือนอันนี้คุ้มโบมเลยเนาะทางหน้านี่เนาะบ่
เด้อ
อันนี้คือคุ้มระเบิดได้พี่น้องอยู่เทิงนี่
เป็นไปปีแต่สงคราม
แต่สมัยสงครามเนาะ
แต่สมัยสงคราม
อืมอืมนี่ <laughs> ตัวนี้จะเป็นคุมโบมพี่น้องแต่ก่อนนี้เลิกกว่านี้ได้คุมโบมนี่เนาะ เดี๋ยวนี้ดินมันเจือนใส่พี่น้องหรือว่าเพิ่นเลี้ยงสัตว์ใส่เนาะมูลสัตว์หรือว่าขี้สัตว์นี่มาตกใส่ เนาะแล้วก็ดินนี่เจือนถมเหตุให้มันคุมมันตื้นลงเนาะแต่ก่อนเนี่ยโอ้ คุมนี่เลิกเลยเนาะคุมโบมนี่เลิกอะไร นี่ คุมโบมหรือว่าคุมระเบิดนั่นเองพี่น้องอยู่นี่นี่นี่แหละก็คือทิวทัศน์ธรรมศาสตร์อยู่ที่บ้านตะนางพี่น้องเนาะ หลายๆคนมาก็อยากมาเที่ยว มาชมทิวทัศน์ตัวนี้เนาะ ทิวทัศน์ตัวนี้นี่โอ้งามกว่าหมู่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นหมู่บ้านที่ว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดี ถ้าว่าเพิ่นจัดเป็นโฮมสเตย์เนาะเอานักท่องเที่ยวมาเที่ยว เนาะ และก็อยู่แบบธรรมชาติพี่น้องเนาะน่าจะดีมนุษย์คิดว่าจังซั่น เพราะว่าบ่มีบ้านนี่แหละสิงามเท่าบ้านนี้พี่น้องเส้นทางเข้ามาก็ถือว่าสบายอยู่พี่น้องเนาะ เส้นทางไปเส้นทางมากันเนาะพอไปได้มาได้พี่น้องเนาะ ทิวทัศน์โอ้ธรรมชาติสวยงามขนาด เนาะ ยามแลงๆนี่เขาจะเห็นกระเจ้าไล่งัวไล่ควายมาได้พี่น้องเว้ยเนาะกิจกรรมยามแลงเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ช่วงกลางเว้นแน่ เนาะเที่ยงเที่ยงแน่พี่น้องประมาณบ่ายโมงหาสองโมงเดี๋ยวนี้ก็เลยว่าบ่มีกิจกรรมหยังหลายปันชวน โอ้ สบายดีไหมเอ้ย ป้าโต อันนี้เป็นเฮือนซ่านเพิ่นพี่น้อง สบายดีไหมเอ้ย มันชวนมันชวน เออ เฮือนแม่เนาะ
เออเฮือนกันได้ก่อนเลย
เออเฮือนเพิ่นหลัง
ชีจิโป
หลังบ่ใหญ่พี่น้อง อันนี้ลูกเฮ็ดให้บ่
เฮ้ย
อันนี้ลูกเฮ็ดให้อยู่
ไหน
เออ ลูกลูกเฮ็ดให้อยู่พี่น้องนี่เฮือนซ่านเพิ่นเนาะหลังบ่ใหญ่ได้ เป็นเฮือนประมาณสองห้องนอน เป็นเฮือนทรงแบบดั้งเดิมบ่ล้ออหลีเลยพี่น้องแบบสิเห็นบ่เนาะเฮือนเพิ่นนี่ อายุเฒ่าแล้วอยู่คนเดียวเนาะ สบายดีพ่อเอ้ย
เจ้าเจ้าสบายดี สบายดีบ่
สบายดีสบายดี
จ้าจ้า
เอา อ่าตัวอยู่จักคนนี่
ไม่เดียวพอนี่
อยู่คนเดียว
โดย
เอา เฮือนพอเพิ่นอยู่คนเดียวเนาะ
อยู่คนเดียวรวย
เออเฮือนซานแม่พี่น้อง หลังบ่ได้ใหญ่เด้เฮือนซานเพิ่น หลังน้อยๆเวลาฝนตกบ่ท่วมบ่บ่พะบ่นำ
นี่ โอ้มันก็ หัวมาแล้วรวย
เออ
หัวเช่นไรอยู่
จำเป็นเนาะ
จำเป็น
บ่ได้แป้งบ่ซะบ่มีลูกบ่หลานมาแป้งให้บ่เฮือนซาน
กับเขาเฮ็ดอยู่แล้วแต่เขายังมีเวียก
แต่มัน โอ้พู้นแหล้วเนาะมาช่วงช่วงวิดฝนเนาะ
เออนะเขาเฮ็ด จักเวลาได้เอ้ย เขาเฮ็ด
อืม
เขา
ยังบ่ฮู้เนาะเขาว่างเขาก็เฮ็ดให้แม่นบ่
จ้าจ้า จ้า
เออเอานี่ก็คือเฮือนที่ว่าพ่อเพิ่นอยู่ผู้เดียวพี่น้องเนาะ
อยู่ผู้เดียวเออ
เตาไฟอยู่ในเด้อเนาะเตาไฟนี่เนาะ
เออเอออยู่หันก็
วางแต่งอยู่แต่งกินนั่นนี่พี่น้อง
เออ
เนาะเตาไฟเพิ่นนี่
โดยโดยโดย
วางนี่คือวางแต่งอยู่แต่งกินพ่อเพิ่นเออเฮ็ดกินเองหนึ่งหนึ่งเขาเอง
โดยโดยโดย
บ่
เออบ่ลูกแบ่งให้
เออลูกแบ่งให้
หลานแบ่งให้คันมีบ่มีก็เอาเอาไปขออีก
เออต้มต้มน้ำต้มเองเฮ็ดหยังเองหมด
อืม ต้มน้ำได้ต้มน้ำเลยนะ
เออ
กิน
เฮือนพ่อเพิ่นนี่ มุงด้วยไม้ไม้เหี้ยไม้พางพี่น้องเห็นบ่
โดย โดย
เนาะ
โดย
ตีไม้เป็นแป้ๆมาแล้วมุงน้ำบ่หัวบ่
เออ หัวมันนี่ก็กลางตัวนี้บ่ได้หัว
โอ้
กลางเพบาทนี่
และเอาผ้าบัดมากางใส่นี่ผ้าบัดนี่มากางใส่
โดยโดย โดย
เนาะ เออ ยามยามหนาวนี่ อยู่ได้เนาะ
ได้
อากาศพอดีเย็นพอดีอยู่เนาะ
เออคนนั้น
อืม แต่ว่า
ไม่ได้
ช่วงฤดูฝนเราอยู่บ่ได้แม่นบ่
เจ้า
เออช่วงฤดูฝนเราอยู่ยาก
เออ
น้ำมันหัวน้ำมันพระเนาะ
อืม
เออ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  เอาพี่น้องเอ้ยนี่ก็คือวิถีชีวิต อ่าชนบท เฮาเนาะอยู่ในเขตอ่าบ้านตะนางหรือว่าอยู่ใน
โดยโดย
อ่าหมู่บ้านชนเผ่าบรูนั่นเอง เนาะ
เออ
เฮือนนี่ภาษาพ่อห้องว่าไดเฮือน
เฮือนนี่ดง
ลงอืม
ดงดง
ดง ดงนี่คือเฮือน
อืม
เฮือนน้อยเด้
เฮือนน้อยเฮือนน้อยปื้อ
บื้อ
เออเฮือนน้อย เฮือนใหญ่ก็เฮือนใหญ่ปื้อ
เออ เออเออเออ
เฮือนใหญ่
อืมอืมมีหลายภาษามีหลายคำเว้าเนาะ
แม่
ก็คือคำเฮาเลยพี่น้องแต่ว่า
เจ้า
ต้องได้มันเฮียนภาษาพ่อพุ่นเด้เวลาเฮาเข้ามานี่ก็
เจ้าเจ้าเจ้า
ต้องได้สอบถามได้เว้ากันเนาะ
เจ้าเจ้า
บ่ได้ไปให้เลยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เออมา
ให้ลูกให้หลานไปเลยเนาะ
หมดแล้วนะ ให้ลูกหลานไป
ปีนี้อายุจักปีละ
คนนี้บ่
เออ
เอ้ยได้แล้วระวัง เจ็ดสิบหรือแปดสิบประมาณแล้ว
โอ้บ่จื้อแล้วเนาะ
ชื่อแล้ว
ประมาณเจ็ดสิบห้าแปดสิบปีละ
เออประมาณแล้ว
อืมหักย่างได้ปกติ
เออยังยังได้อยู่
เออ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 ย่างไปมาปกติได้หมดพี่น้องเอ้ย ตายังเห็นหุงอยู่
เห็นเห็นไปนั้นเห็นอยู่แล้ว
เออเฮานี่อายุสามสิบไปตะใส่แว่นแล้ว
เออ
เออคือบ่โนดนี่ใส่แว่นเลยบ่อยากเห็นหุงเลยได้พี่น้อง
เนอะ
ตาพ่อเพิ่นนี่ดีอีหลีหยังวะเจ็ดสิบปียังไปได้ปกติอยู่
<laughs>
เนาะ
ยังได้
เออเออเออเอาพอขอบมกขอบใจหลายๆหลังบ่ใหญ่ได้หลังน้อยๆเนาะที่อยู่อาศัยอยู่ผู้เดียว
เออ
ออกมาจากลูก แยกมาอยู่เนาะมาอยู่หลังนี้ เวลาช่วงฝนกับพระพ้นพระใช่เนาะ ก็ต้องได้เอาผ้าบัดมาบังไว้ให้พี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศข้างหน้านี่ก็คือบรรยากาศบ้านตะนางเนาะเป็นหมู่บ้านที่ว่าบรรยากาศดีพี่น้องเพราะว่ามีลำธารมีห้วยเนาะไหลเข้ามากลางหมู่บ้านเลยเนาะวางคือๆกันนี่วางใกล้ๆกันนี่ก็เป็นวางเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องเนาะวางเพิ่นผูกงัวผูกงัวควายใส่ยามแลงๆมาเฮาจึงได้เห็นเด้ช่วงนี้ก็งัวควายบ่อยู่แล้วพี่น้องประมาณ สาม ห้า สี่โมงเนาะงัวควายมานี่เพิ่นจะมาผูกไว้นี่เนาะ โอ้โตทิวทัศน์เพิ่นนี่คักขนาดพี่น้องเอ้ยทางนี้เนาะคักขนาด แต่ว่าถึงช่วงฤดูฝนก็อยากยุ่งยากแน่เพราะว่า ช่วงฤดูฝนนี่น้ำมันจะขึ้นเด้ทางนี้ ฮะโต เงินชานเพิ่นเป็นแบบเงินแบบดั้งเดิมอหลีอะล้อได้เนาะ แบบซี่นี่อีกยี่สิบปีข้างหน้าไปนี่บ่มีแล้ว เงินแบบซี่นี่ <laughs> น้ำนี่บ่ได้ใช้แล้วน้ำนี่ น้ำบาดาลที่ว่าโครงการมาช่วยเหลือมันเพ่แหละพี่น้องเนาะ มันเพ่แล้วเพิ่นก็บ่ได้ใช้แล้ว สบายดี กินยัง กินมะม่วง โอ้ให้เขาไปเบิ่งหน่อยเด้อ <laughs> กินมะม่วง กินตำมะม่วง เออ เพิ่นกินตำมะม่วง ว้า นี่บ่ตำมะม่วงฮะ อืมอายกล้องไปแล้ว <laughs> พากันอายกล้อง แซ่บบ่ ตำมะม่วงฮะ แซ่บเผ็ดบ่ <laughs> อายกล้อง นี่เนาะในเขตชนบทเฮากันนั่นนี่ได้ เวลาเข้ามาเนี่ยกันเนาะ ถ่ายเพิ่นเพิ่นก็อายกล้องพี่น้องเอาไปก่อนไปก่อนไปก่อนเด้อ <laughs> เอากินอีกเอา แซ่บ ไปก่อน ทางไหนกินข้าวแล้ว จากโมงแล้วโอ้เที่ยง สามโมงพี่น้อง เอาเลยเอ้ยเชิญแซ่บเชิญแซ่บกินข้าวกับนึง เพิ่นจ้าโดย เพิ่นจ้าโดยเด้ กินข้าวสวยข้าวสวยสามโมงเลยเนาะ เออ กินกับพี่เหลอ
แกงหน่อไม้
โอ้ อาบัง
เอาบ้างบ้าง
แกงอาบัง แกงหน่อไม้ ช่วงนี้หน่อไม้หน่อไม้หลายแล้วบ่
ได้แล้ว
เออฝนตกแล้วเนาะอืมๆไปเสียหญ้าให้มากินแบบง่ายๆได้ทางนี้ กินแกงหน่อไม้แกงอาบังอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
แกงบางแล้วน่ากิน
อันนี้มะมะกล้วยเนาะ
แมน
กล้วยหอม ภาษาภาษาภาษาบรูเพิ่นฮ้องว่าได้ได
เจือกเรียกเจือกเก้า
เปรียด โอ้เปรียดคือกันเนาะทางตะโอยกับเปรียดคือกันพี่น้อง เนาะ พี่น้องเปรียด มะกล้วยเนี่ยมะกล้วยพันธุ์ใดกระยาเพิ่นห้องเปรียดหมดคือมะกล้วยนั่นเอง เอาเอาเอาขอมกขอบใจเด้อ เออโดย <laughs> คือทิวทัศน์ธรรมชาติหรือว่ากิจกรรมยามเย็นๆ ของ พี่น้องชนเผ่าบรูเฮาเนาะที่ว่าเพิ่นอาศัยอยู่วังนี้เนาะเป็นหมู่บ้านที่ว่าบ่ใหญ่พี่น้องเป็นหมู่บ้านประมาณสามสิบปลายกว่าหลังคาเฮือนเท่านั้นเนาะ ที่บ่าวโนด มานี่ก็มาหลายเทื่อแล้วแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามายามใดก็งามคือเก่าบ้านเพิ่นนี่เนาะบรรยากาศดีคือเก่า เพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่ว่ามีลำธารเด้เนาะ มีลำธารไหล ผ่ากลางบ้านไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ เป็นแม่น้ำตัวนี้เป็นแม่น้ำสายหลัก ของชาวบ้านเขา ว่าจะเป็น บ้านตะนางหนึ่งตะนางสองตะนางสามพี่น้องบ้านอาฮอเนาะต่างๆนี่เขาจะใส่น้ำอยู่นี่เห็นบ่ เป็นแม่น้ำสายหลักเนาะ แต่ว่าช่วงฤดูฝนนี่น้ำมันจะขึ้นได้บางนี่ไปมากอะจากยุ่งยากแน่เนาะน้ำมันหลาย นี่ แม่น้ำนี่ ไหลมาแต่พุ่นใด ไหลมาแต่ชายแดนลาวเวียดนามพี่น้องแม่น้ำนี่ แล้วก็ไหลออกไปวาง อ่าเส้นทางเลยที่สิบสามชายแดนลาวเวียดนามอีกคือเก่าเนาะ แม่น้ำเนี่ย <coughs> ป้าก็บ่ค่อยหลายเพิ่นว่าช่วงนี้เพราะว่าผู้คนมาอยู่หลายเลยเด้ก็เฮ็ดให้ป้านี่บ่อยากค่อยมีแล้วบ่คือแตะกี้ข้าวแตะกี้นี่หาหยังก็บ่พอได้กินเพิ่นว่ามาคุมื้อนี่ก็ยากพี่น้องเนาะ มีอาบังหรือว่ามีหน่อไม้มีมะกล้วยกินก็ถือว่าเออ อ่าพอได้อยู่ได้กินแล้วเพิ่นว่าเนาะหรือว่า หาสัตว์ป่าคือคุคือแตะกี้นี่ บ่มีแล้วพี่น้องเลยเนาะบ่มีแล้วสิบ่มีประมาณนี้พี่น้องเนาะที่ว่าบ่าวโนได้พาพ่อแม่พี่น้องย่างแล้วเลาะ เบิ่งวิถีชีวิตชาวบ้านเพิ่นเนาะช่วงนี้ก็บ่มีกิจกรรมหยังหลายก็มีแต่เห็นชาวบ้านเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซ่านซื่อๆพี่น้องเนาะถ้าว่าถือช่วงเขาเจ้าเฮ็ดไร่นี่บ่มีไผอยู่เลยได้ประมาณแต่เช้าจนฮอดแลงเพิ่นบ่มีไผอยู่เลยถ้าว่าจักมาเห็นผู้คนแถวนี้ก็ต้องมีประมาณ สี่โมงแลงพี่น้องเขาจึงจะอยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะเอา อี พี นี้ก็ต้องขอมุกขอบใจหลายๆที่เขามาติดตามรับชมพี่น้องบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้า